เอาเอาเอาเข็นอีกแล้วเข็นอีกแล้วเข็นอีกแล้ว เอาเอา เข็นเข้าไปเข็นเข้าไปเอาเอา ไม่ไม่ต้องสาดโดนกระจกนะ กระจกเดี๋ยวมันจะเป็นคราบ
เล็ก คนแน่ครับส่งทับเป้ายาจะตุ้ยแหละ
แน่ เออล้างไปเลยล้างหมดเลยเออมึงสาดโดนกระจกแล้วล้างเลย โอ้ บอกว่าไม่ต้องสาดกระจก เอาถูหมดเลยเอาทั้งทั้งกระจกทั้งอะไรหมดเลยเอา แล้วแต่สบายเอา โอ้โอ้เอาเลย ไอ้ไอ้ ถูนี้ด้วยนะ
ได้ได้ได้
มัน
เฉพาะป้ายนี้นะพี่
อ่าอ่าเฉพาะป้ายนะ
ได้ได้
ล้างผ้าใบล้างได้ไหมไม่ได้หรอก
เดี๋ยวถูกป้ายให้
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาเอา จัดไปจัดไปเงาเงาไปเลย ไฟด้วยนะ
ครับผม
ถูถูถูไฟให้ด้วย
ได้ได้
ถูไฟให้ด้วยนะ เออไฟไฟอ่ะ
ไฟข้างใต้อ่ะ
สื่อภาษาให้หน่อย สวาราเดยอ ล้างทั้งคันทั้งคันไปไปไปเอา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  ตามสบายเลย <laughs> ตอนแรกบอกว่าไม่ต้องถูกระจกนะ นี่เอาเลยครับสาดกระจกก่อนเลยเอาสาดก็สาด เติมน้ำมันไปด้วยนะครับเราก็ ล้างรถไปด้วยอือก็ยังดีก็ยังดี เออ เงาแวบๆพูดแล้ววันนี้ เจ้าน้ำเงินได้อาบน้ำ คนไม่ต้องอาบนะอาบแต่รถ อืมทุกวันนี้พัฒนานะแต่ก่อนถือครุ ถือครุมาจากนู่นนะสมัยสมัยนู่นนะ ทุกวันนี้มีรถเข็นแล้วนะ ทุกวันนี้พัฒนานะ ทุกรอบเลยเรามาต้องมาเติมปั๊มสุดท้ายครับ มาเติมปั๊มสุดท้ายเอาเอา เอฟ ซี นะนี่ เอฟ ซี นะนี่ อ๋อ เอฟ ซี เอฟ ซี เอาให้เงาแวบๆเลย ก็ เล็กๆน้อยๆเนาะ ก็ โอเคนะก็ถือว่าเราก็ ขี้เกียจล้างด้วยอะไรด้วยเนาะ ก็ยังว่าแหละ
เต็มไม่ได้ตัวยากดี
ไปไป ล้างรถไปด้วย ถูถูไถไถ จัดไปจัดไป นี่ครับ เงาแวบเลยทีนี้ หลัง อย่าลืมอุ้ย อย่าลืมถูไฟด้วยนะ
ได้ได้
เราก็บอกเขาได้นะเขาก็โอเค ตูด ล้างตูด ล้างตูดล้างตูด เติมน้ำมันไปด้วย ล้างรถไปด้วยครับ อย่าฝนตกนะ สายใต้สายใต้รู้กันสายใต้รู้กันครับสายใต้ วันหนึ่งวันหนึ่งกี่คัน
ประมาณสิบคันสิบห้าคันอย่างงี้พี่
ประ ประมาณสิบคันสิบห้าคัน ประมาณนี้ใช่ไหม
รวมรวมกระบะด้วยนะ
อ๋อรวมกระบะด้วย
ใช่พี่ รถใหญ่มันก็มีแหละแต่ไม่ค่อยแบบมาล้างบ่อยแต่รถกระบะนี่ เขาล้างกับประจำ
อ๋อรถกระบะนี่คือล้างประจำ
ใช่พี่
รถใหญ่ก็นานๆทีหนึ่ง
ใช่พี่เป็นลูกค้าเราไปแล้วไอ้กระบะ
โอ้ ไอ้นี่เท่าแก่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรใช่ไหม
ไม่พี่ไม่ครับ
เท่าแก่เขา ให้มีรายได้
ให้หมดเลย ใช่พี่
ใช่ไหม
ใช่
โอ้ถือว่าสุดยอดนะเท่าแก่เนี่ย เราต้องจ่ายค่าน้ำด้วยไหมหรือไม่ต้อง
เจ้านายออกให้หมดเลยพี่
เจ้านายออกให้หมดเลย
ใช่ครับ
เฮ้ย
จริง เขาออกให้
ค่านงค่าน้ำนี่คือเจ้านายออก
ออกหมดเลย แล้ว
อันนี้คือรายได้ไอ้นี่พูดตรงๆรายได้พิเศษเรา
ตังค์ที่ ใช่พี่ตังค์ที่ได้มาเราก็แบบแบ่งเอาสมมติห้าคนก็หารแล้วว่าได้คนละเท่าไหร่
อ๋อ อันนี้คือคือค่าพิเศษ
ใช่พี่ใช่
อ๋อเราก็เต็มใจให้นะครับเพราะว่า เขาก็ทำงานเนาะ เออ ทำงานเขาก็ ต้องหารายได้พิเศษนะถือถือว่าดีนะเท่าแก่เท่าแก่ปั๊มนี้ถือว่าโอเคมาก นะครับถือว่าโอเคมากนะครับอันนี้สอบถามจาก พนักงานนะครับถือว่า โอเคเท่าแก่ก็ ผมก็ขอบคุณนะครับสำหรับ เท่าแก่ที่นี่นะครับปั๊มมาจากปั๊มสุดท้ายเนาะ ก็ถือว่าให้ ลูกน้องพนักงานหรือว่าเด็กปั๊มนะครับมีรายได้
ครับโยเรีย
นะครับ มีรายได้จาก ตรงนี้นะครับ จาก เขาได้ ตรงที่ เป็นค่าตอบแทน จากจุดตรงนี้ด้วยแล้วก็เป็นแบบ ค่า งานด้วย ที่เขาทำงานได้ เท่าไหร่เท่าไหร่ก็นั่นแหละก็ตามนั้นนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคมาก ก็ อันเนี้ย นี่นี่ นี่เนี่ยสาดสาดเลย รูปรูป คำคำ ตอนแรกบอกว่าจะไม่ล้างกระจกไอ้นี่สาดก่อนเลยเอา ปึ๊ดเออล้างก็ล้างเอา โอ้เงาแวบเลยเงาแวบเลยเจ้าน้ำเงินอาบน้ำเออ เจ้าน้ำเงินอาบน้ำนะครับเจ้าน้ำเงินอาบน้ำ เติมน้ำมันไปด้วยอาบน้ำไปด้วย ก็ เติมน้ำมันมาจาก มาจากโชคชัย แล้วก็มาอัดอยู่นี่ครับ ดูดิมันจะได้เท่าไหร่ เต็มถังไหมน้อ โอ้ หมดถังเกลี้ยงเลยเกลี้ยงตับเลย มันจะเต็มถังหรือเปล่า หมื่นหนึ่งครับหมื่นหนึ่ง อัดไปเลยครับเพราะว่าของเราสายยาว ของเราสายยาวครับ อัดเต็มถังไปเลย พนักงานไม่ว่าง อู้เต็มถังพอดีเลย หนึ่งหมื่นเป๊ะ อ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วน้ำมันเต็มแล้ว หนึ่งหมื่นผมเติมหมื่นหนึ่ง อ๋อโอเคเดี๋ยวก็ รอติดตามชมตอนต่อไปครับไปไปขอบคุณมาก อ้าว สวยงามตามท้องเรื่องไปเดินทางกันต่อพี่น้อง เฮ็ดดี